นโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย และบ้านทำเลราคาถูก จะยกระดับคุณภาพชีวิตคน Gen Z ตั้งแต่วัยทำงานถึงวัยเกษียณอย่างไร เมื่อเปรียบเทียบกับกรณีที่ไม่มีนโยบายเหล่านี้ มากน้อยแค่ไหน มาลองดูกรณีตัวอย่างสมมุติกันค่ะ
สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า อนาคตทางการเงินของเราเนี่ยมันถูกกำหนดโดยอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆครับ ที่จะแสดงให้เห็นเลยว่านโยบายรัฐแค่ 2 ข้อเนี่ยนะคะ สามารถสร้างความแตกต่างของเงินในกระเป๋าตอนเกษียณได้ถึง 10 ล้านบาทเลยทีเดียว คำถามนี้นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้เลย เราจะมาติดตามชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับอยู่ในสองโลกคู่ขนานกัน เพื่อจะดูว่าเส้นทางชีวิตของเธอนั้นจะแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวได้ยังไง และนี่ก็คือตัวละครเอกของเราครับ ให้ลองนึกภาพตามกันนะฮะ เธออายุ 22 ปี เพิ่งเรียนจบมาหมาดๆเลย แล้วก็ก้าวเข้าสู่โลกของการทำงานในเมืองหลวง ด้วยเงินเดือนแรกเริ่มที่ 25,000 บาท เป็นภาพที่หลายคนคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นสร้างอนาคต เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เส้นทาง A กันก่อนเลย ลองจินตนาการดูว่านี่คือโลกที่เธอได้รับเหมือนกับเป็นแต้มต่อตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานเลยนะ เป็นโลกที่นโยบายต่างๆ เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้คนรุ่นใหม่ได้ตั้งตัวกันจริง ๆ ในโลกใบนี้เนี่ยเธอโชคดีมากที่ได้รับประโยชน์จากนโยบายสำคัญ 2 ข้อที่เข้ามาจัดการกับเหมือนปีศาจ2ตัวที่คอยกินเงินเดือนของคนเมืองมากที่สุดเลย นั่นก็คือค่าเดินทางที่ถูกควบคุมไว้ แล้วก็โครงการที่อยู่อาศัยในราคาพิเศษ แถมยังได้ดอกเบี้ยต่ำจากรัฐบาลอีกด้วยครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้อะโห มันทรงพลังมากเลยนะคะ แค่ปีแรกของการทำงานเท่านั้นเอง เธอมีเงินเหลือเก็บทันที 21,960 บาท คือมันอาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่เนี่ยแหละคือเมล็ดพันธุ์เมล็ดแรก ที่จะงอกเงยไปเป็นต้นไม้ใหญ่แห่งความมั่งคั่งได้ในอนาคต คือพอนึกภาพตามนะครับ พอค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ ๆ มันถูกเหมือนกับแช่แข็งเอาไว้ แต่ในทางกลับกันเงินเดือนกลับโตขึ้นทุกปี มันก็เหมือนกับการเปิดประตูให้เวทมนต์ทางการเงินที่เรียกว่า ดอกเบี้ยทบต้น ได้เริ่มทำงานมหัศจรรย์ของมัน ตั้งแต่เธอยังอายุน้อยๆอยู่เลย เอาละครับ ทีนี้เราลองข้ามมาดูโลกคู่ขนานกันบ้าง นั่นก็คือเส้นทาง B ซึ่งเป็นโลกที่ไม่มีอภิสิทธิ์ใด ๆ ทั้งสิ้น เธอต้องเผชิญหน้ากับความจริงของกลไกตลาดแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ในโลกใบนี้เนี่ยความจริงมันหนักหน่วงกว่ากันเยอะเลยครับ ทั้งค่าเดินทางที่ไม่มีเพดานจำกัด และที่น่าตกใจก็คือ ราคาคอนโดในทำเลเดียวกันเนี่ยพุ่งไปถึง3,500,000 บาท โอ้โห แถมยังมาพร้อมกับดอกเบี้ยตลาดที่สูงกว่ากันมากด้วย และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย กราฟนี้มันแสดงให้เห็นภาพที่น่ากลัวมากเลยนะคะ ว่าแค่เดือนแรกเท่านั้นแหละ เงินเดือน 25,000 ของเธอ ก็ไม่พอจ่ายค่าครองชีพพื้นฐาน บวกกับค่าผ่อนคอนโดในราคาตลาดแล้ว และผลลัพธ์ในปีแรกของเส้นทาง B มันน่าตกใจจริง ๆ ครับ เธอติดลบทันที 162,360 บาท คือไม่ใช่เพราะว่าเธอใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเลยนะครับ แต่เธอเป็นหนี้เพียงเพราะพยายามจะใช้ชีวิตให้เป็นปกติที่สุดในเมืองหลวงเท่านั้นเอง สไลด์นี้มันฉายภาพของเวลาที่สูญเสียไปได้อย่างเจ็บปวดที่สุดเลยครับ ดูสิครับ เธอเริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยการเป็นหนี้ กว่ารายได้จะเริ่มแซงรายจ่ายก็ปาเข้าไปตอนอายุ 31 แล้ว และต้องใช้อีก 6 ปีเต็มๆ กว่าจะปลดหนี้ทั้งหมดได้ตอนอายุ 37 คือรวมแล้วเนี่ยมันคือ 15 ปีเต็มๆ ที่หายไปนะครับ เพียงเพื่อจะกลับมาที่จุดสตาร์ทซึ่งเป็นจุดที่คนในเส้นทาง A ยืนอยู่ตั้งแต่วันแรกเลย ทีนี้เราลองมาเร่งเวลาไปดูฉากจบของเรื่องราวนี้กันบ้างดีกว่าครับ ไปดูกันเลยว่าเมื่อถึงวัยเกษียณแล้วเนี่ย ผลลัพธ์สุดท้ายของทั้งสองเส้นทางนี้ มันจะแตกต่างกันมหาศาลขนาดไหน เริ่มจากเส้นทาง A ก่อนเลยนะครับ ด้วยการเริ่มต้นที่ดี และการสนับสนุนจากนโยบาย พอถึงวัยเกษียณ เธอมีเงินออมสูงถึงประมาณ 19 ล้านบาทเลยทีเดียว และในทางกลับกัน ยอดเงินออมสุดท้ายของเธอในเส้นทาง B เหลือเพียงประมาณ 9 ล้านบาทเท่านั้นครับ เผยให้เห็นช่องว่างที่มันห่างกันอย่างน่าใจหายจริง ๆ ตารางนี้สรุปทุกอย่างไว้หมดแล้วครับ ดูความแตกต่างสิครับ คนหนึ่งได้เริ่มออมตั้งแต่อายุ 22 อีกคนกว่าจะได้เริ่มก็ตอน 37 คนหนึ่งมีเงินเก็บตั้งแต่ 10 ปีแรก แต่อีกคนกลับจมอยู่กับหนี้ แล้วผลลัพธ์สุดท้าย คือความแตกต่างของความมั่งคั่งตลอดชีวิตถึง 10 ล้านบาท แล้วเรื่องราวนี้มันกำลังบอกอะไรเราในภาพใหญ่ทางเศรษฐศาสตร์กันแน่ เราลองมาขยายมุมมองให้มันกว้างขึ้นกันอีกนิดนึงครับ หัวใจของเรื่องนี้ก็คือสิ่งนี้แหละครับ นโยบายลดค่าครองชีพเนี่ยมันไม่ใช่แค่การช่วยประหยัดเงินไปวันๆนะครับ แต่มันคือโล่ที่ช่วยปกป้องคนรุ่นใหม่ไม่ให้ตกลงไปในกับดักหนี้ และที่สำคัญที่สุดเลย มันปลดล็อกโอกาสในการเปลี่ยนสถานะจากลูกหนี้ไปเป็นนักลงทุนได้ตั้งแต่เนิ่นๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในเรื่องเล่าที่ดูสวยงามนี้ มันมีความเสี่ยงสำคัญอย่างหนึ่งซ่อนอยู่ครับ นั่นก็คือสมมุติฐานที่เราตั้งไว้ว่า เงินเดือนจะโตขึ้นถึง 8%ทุกปี ซึ่งในความเป็นจริงแล้วโห มันไม่ง่ายเลย เพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย การที่เงินเดือนจะโตได้สูงขนาดนั้น มันต้องอาศัย 2 แรงขับเคลื่อนที่สำคัญมากครับ 1 คือเศรษฐกิจของประเทศต้องเติบโต และ 2 ก็คือตัวเราเองก็ต้องพัฒนาทักษะใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้ทันโลกอยู่เสมอ และนี่คือบทสรุปของทั้งหมดเลยครับ ภาพนี้แสดงสูตรสำเร็จของความมั่งคั่งไว้อย่างทรงพลังมาก นั่นก็คือเราต้องมีทั้งโล่ ซึ่งก็คือนโยบายที่ช่วยป้องกันไม่ให้เราล้มลงไป และดาบคือการสร้างโอกาสใหม่ๆ เพื่อพุ่งไปข้างหน้า ทั้งสองสิ่งนี้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็เหมือนกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆครับ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตที่เรากำลังจะเลือกเดินต่อไป บทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความมั่งคั่งทั้งในระดับบุคคล และระดับประเทศนั้น มันขึ้นอยู่กับการใช้ทั้งโล่และดาบไปพร้อม ๆ กันครับ นโยบายที่ช่วยป้องกันไม่ให้คนล้มเนี่ย ต้องมาพร้อมกับกลยุทธ์ที่ช่วยให้คนวิ่งไปข้างหน้าได้อย่างเต็มศักยภาพด้วย และสุดท้ายเราขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ชวนให้คิดต่อกันนะครับว่า ในเมื่อเรามีโล่สำหรับป้องกันแล้ว ดาบหรือเครื่องมือเชิงรุกที่จะใช้สร้างอนาคตที่มั่งคั่งกว่าเดิมนั้น มันคืออะไร และเราจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร